กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันแล้วนะครับช่วงนี้ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้คุยกันนะครับเรื่องของเงินทุนต่างชาติไหลเข้าสู่ตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับตลาดบอนด์ไทยพันธบัตรไทยเนี่ยนะครับต่อเนื่องเลยนะครับคุยเรื่องนี้กับคุณศิรินาถอมรธรรมผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับช่วงนี้ของรายการอีกสักครู่นะครับ
ครับ
ธนาคารออมสินครับก็จัดกิจกรรมนะครับเด็กดีมีวินัยได้ลุ้นโชคสำหรับผู้ที่มีอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบห้า ปีเปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก Youth Saving ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสามและก็ฝากเงินต่อเนื่องทุกเดือนนะครับห้าสิบบาทขึ้นไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่จะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดนะครับร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีและได้รับสิทธิ์ลุ้นของรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับโดยธนาคารออมสินกำหนดจับรางวัลในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับได้เปิดช่องทางการลงทะเบียนขอสินเชื่อ New Gen ฮักบ้านเกิดและสินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพผ่านทาง ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family นะครับด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือค้นหาเพื่อนด้วย ไอ ดี at บี เอ เอ ซี Family กดเลือกเมนูขอสินเชื่อ New ฮักบ้านเกิดหรือพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพนะครับ หลังจากนั้นครับกรอกรายละเอียดตามเมนูที่กำหนดผู้ลงทะเบียนสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งโครงการเท่านั้นนะครับเมื่อลงทะเบียนสำเร็จแล้วจะได้รับข้อความแสดงการลงทะเบียนสำเร็จและหมายเลขอ้างอิงจากนั้นให้รอรับนัดหมายจากสาขาในภายหลังเพื่อทำสัญญาต่อไปนะครับกรณีที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับลูกค้าสามารถติดต่อขอสินเชื่อได้ที่สาขาใกล้บ้านท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โครงการ Call Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้านะครับศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้าครับ
ธนาคารออมสินร่วมทุนเพื่อเดินหน้าธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถช่วยคนฐานรากเพื่อนำไปสู่การปรับโครงสร้างอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถให้ลดลงนะครับสู่สู่ระดับที่ร้อยละสิบแปดนะครับเมื่อเทียบกับปัจจุบันที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดนะครับถึงร้อยละยี่สิบสี่ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมให้ประชาชนกลุ่มฐานรากสามารถเข้าถึงโอกาสทางการเงินได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ทั้งนี้คาดนะครับว่าเริ่มดำเนินการได้ในช่วงต้นปี สองพันสิบสี่ ซึ่งคาดว่าจะช่วยเหลือประชาชนที่ประสงค์จะจำนำทะเบียนรถ ได้ หนึ่งล้านคนนะครับในปีแรกจากจำนวนทั้งสิ้นนะครับ สามล้านหนึ่งแสนคนที่ได้ยื่นขอสินเชื่อจำนำทะเบียนรถจากธนาคารทั่วไปแต่ได้รับการปฏิเสธสินเชื่อนะครับ
บริษัท ที ที ดับเบิลยู จำกัดมหาชนนะครับตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารจัดการความเสี่ยงทั้งในมิติด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของบริษัทที่ว่าเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศในการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับพลังงานและเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับภายใต้ความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการบริหารจัดการความเสี่ยงจึงถือได้ว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญของทุกกระบวนการดำเนินธุรกิจและการเติบโตของธุรกิจในอนาคตนะครับโดยคณะกรรมการบริษัทได้กำหนดนโยบายบริหารความเสี่ยงซึ่งนโยบายนี้จะมีผลบังคับใช้ในการปฏิบัติงานของผู้บริหารและพนักงานทุกท่านด้วยนะครับ
วันนี้กองทุนการออมแห่งชาตินะครับได้มอบถุงผ้าพร้อมกับกระปุกออมสินด้วยนะครับมาให้แก่ท่านผู้ฟังหนึ่งรางวัลด้วยกันนะครับที่ตอบถามส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ครับที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือจะตอบผ่านทาง Facebook Live ก็ได้นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามจะมาจากข้อมูลดังนี้ ข้อมูลคือธนาคารออมสินจัดงาน จี เอส บี Commart Extreme พบกับโปรโมชั่นดีๆนะครับกิจกรรมโดนใจในงานระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสิบสาม นี้ณไบเทคบางนา ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ไปร่วมงานกันได้เลยนะครับวันพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์นี้นะครับคำถามครับ ธนาคารออมสินจัดงาน จี เอส บี Commart Extreme พบกับโปรโมชั่นดีๆกิจกรรมโดนใจถามว่างานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรของปีนี้งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรของปีนี้ส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live พิมพ์คำตอบส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นชุดถุงผ้าพร้อมกับกระปุกออมสินจากธนาคารจากกองทุนการออมแห่งชาตินะครับหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไปส่วนการโชว์หลังกับรายการเพิ่มช่องทางรับชมไปหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาและก็ชมไปหลังก็ได้เลยนะครับและที่พิเศษนะครับ ผู้ชมผู้ฟังรับชมฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราในแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดรายการมีของขวัญพิเศษส่งมาอีกด้วยนะครับ
เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องของเงินทุนต่างชาติไหลเข้าตลาดตราสารหนี้ของไทยเราอย่างต่อเนื่องนะครับพูดคุยกับคุณศิรินาถอมรธรรม ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณศิรินาถครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิรพัฒน์
ครับ
คุณทวีศักดิ์ค่ะ
ครับเกิดอะไรขึ้นกับตลาดตราสารตราสารหนี้ไทยครับตอนนี้ฮะ
ก็เอ่อช่วงช่วงที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่จริงๆหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ
ก็จะเห็นว่ามีเงินทุนต่างชาติไหลเข้าตลาดตราสารหนี้ไทย จริงๆก็ไม่ได้ตลาดตราสารหนี้ไทยอย่างเดียวนะคะ ก็คือทั่วตลาดตราสารตราสารหนี้แทบจะทุกที่อ่าใช่
ครับ ทั่วโลกอะฮะ อ๋อ
โดยเฉพาะในกลุ่มตลาดเกิดใหม่ที่เรียกว่า emerging country เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เอ่อเอาเอาช่วงหลังหลังเลือกตั้งก่อนก็จะเห็นว่าฟันโฟไหลเข้าตลาดตราสารหนี้ไทยบ้านเราค่อนข้างเอ่อต่อเนื่องนะคะ
ฮะ
รวมสุทธิจนถึงวันนี้เอ่อจนถึงเมื่อวานนะคะ
ครับ
ก็ไหลเข้ามา สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
อืม
อ่า แต่ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยก็จะแบ่งว่าเข้ามาในเข้ามาซื้อตราสารหนี้ระยะสั้นและระยะยาวนะคะตราสารหนี้ระยะยาวก็คือตั้งแต่อายุหนึ่งปีขึ้นไปอันนี้เป็นการซื้อสุทธิ
ครับ
สองหมื่นสามพัน ล้านบาทแล้วก็ซื้อในตราสารหนี้ระยะสั้นที่เป็นอายุคงเหลือน้อยกว่าหนึ่งปีนะคะ
โอ้เยอะนะ ครับ
ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะก็อาจจะเป็นเอ่อเป็นเป็นที่กังวลของเอ่อของประเทศไทยนะคะว่ามีเอ่อฟันโฟเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงนี้อย่างต่อเนื่องนะคะแต่ถ้าดูเอ่อดูข้อมูลย้อนหลังในอดีตนะคะการเข้ามาของนักลงทุนประมาณ
ครับ
สองหมื่น สามหมื่น ล้านบาทในช่วงนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถ้าเทียบกับข้อมูลที่ผ่านมาก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรมากนะคะเพราะถ้าอย่างปีหนึ่งเก้า
ครับ
หนึ่งแปดอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งแปดถ้าสุทธิทั้งปีแล้วเนี่ยต่างชาติเข้ามาซื้อตราสารหนี้ไทยสุทธิแล้วคือ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะ
อืม
เข้ามาเยอะเข้ามาค่อนข้างเยอะหรือปีหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะปีหนึ่งเจ็ดก็เข้ามา สองแสน กว่าล้านบาท
ครับ
นะคะเพียงแต่ว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยตั้งแต่ต้นปี sentiment อาจจะไม่ค่อยดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อโควิดตั้งแต่ต้นปีมาเลยเนี่ยพอโควิดมาปุ๊บมันเป็นโรคระบาดใหญ่ร้ายแรงทั่วโลกก็เอ่อ growth ทั่วโลกก็ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นในเชิงของการลงทุนแล้วก็คือเขาก็จะนักลงทุนก็จะปรับพอร์ตไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ปลอดภัย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตราสารหนี้หรือหุ้นในประเทศเกิดใหม่ตรงนี้นักลงทุนก็จะโยกเงินออกไปเพราะฉะนั้นในส่วนของตลาดตราสารหนี้ในช่วงต้นปีแรกมาเลยเนี่ยก็จะเป็นการไหลออกอย่างต่อเนื่องนะคะเอ่อประมาณเกือบแสนกว่าล้านบาทนะคะก็เพิ่งจะมีอ่าใช่แสนกว่าล้านบาทก็คือไหลออกไปเลยนะคะก็เพิ่งจะมีในช่วงของกลางปีเป็นต้นมาเนี่ยค่ะว่า
ครับ ครับ โอ้โหหายไปเลยฮะ อืม ฮะ
sentiment เริ่มมาเริ่มการเลือกตั้งอาจเปลี่ยนประธานาธิบดีดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนเนี่ยก็เริ่มมีการไหลเข้าแล้ว
ครับ
พอมีข่าวเรื่องโควิดอีกก็เข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เข้าใจว่าการที่มันไปกระทบกับตัวของค่าเงิน ในจังหวะที่เศรษฐกิจเราพึ่งพาการส่งออกแล้วแต่เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเนี่ยมันก็เลยอาจจะกระทบ ตอกย้ำกับเศรษฐกิจมากขึ้นนะคะแต่ถามว่าในตัวฟันโฟตรงนี้ที่เข้ามาเนี่ยถ้าดูเทียบที่ผ่านมาก็ไม่ได้ถือว่าเยอะจนน่าตกใจนะคะ
ครับ อืม
อืม
ครับซึ่งก็ดูแล้วมันจะมีผลต่อปัจจัยอะไรบ้างไหมฮะเนี่ย
เอ่อก็มีในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นนะคะที่ที่ดูว่าจะได้รับผลกระทบเพราะว่าการที่นักลงทุนเข้ามาในตัวเอ่อเข้ามาซื้อทั้งตัวสั้นและตัวยาวเนี่ยโดยเฉพาะตัวสั้นเนี่ยนะคะที่ เอ่อขึ้นอยู่กับตัวดอกเบี้ย policy rate นะคะแล้วก็พอเขานักลงทุนเข้ามาซื้อ เยอะหน่อยเนี้ยก็อาจจะเป็นการกดตัวทำให้พันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นหรือบอนด์ยิลด์รุ่นอายุสั้นๆเนี้ยค่ะ
ครับ
มีการปรับตัวลงซึ่งถ้าจากข้อมูลนี้ ในช่วงที่มีการเริ่มเริ่มมีการเข้าซื้อมาเนี่ยก็มีการปรับตัวลงไปประมาณเท่าไหร่คะสอง สอง สาม basis point นะคะแต่ในส่วนของตัวยาวเนี้ยก็ถ้าแนวโน้มยังดูว่าเป็นการทิศทางปรับขึ้นอยู่นะคะ
ครับ อืม
โดยตัวนี้อ่ะตัวยาวตัวตัวสั้นกับตัวยาวขึ้นอยู่กับคนละปัจจัยกันนะคะ
ครับ
ตัวยาวมันจะขึ้นอยู่กับแนวโน้มทิศทางของการขยายตัวทางเศรษฐกิจมากกว่านะคะเงินเฟ้ออ่ะการขยายตัวทางเศรษฐกิจรวมถึงการกู้เงินซึ่งเป็นสองปัจจัยหลักตอนนี้นะคะที่ส่งผลทำให้บอนด์ยิลด์ระยะยาวเช่นรุ่นอายุสิบปีเนี่ยมีการปรับขึ้นนะคะเพราะว่า
อื ม
sentiment เริ่มมาเศรษฐกิจเริ่มเริ่มจะกลับมาแล้วเริ่มมีโควิดเอ่อเริ่มมีวัคซีนนะคะ
ครับ
คุมเอ่อคุมการแพร่ระบาดได้นักท่องเที่ยวก็น่าจะกลับมาซึ่งก็เป็นประโยชน์กับประเทศไทย
ครับ
จี ดี พี ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ กับอีกปัจจัยนึงก็คือการที่คาดการณ์ว่ารัฐบาลน่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ใช้จ่ายในโครงการต่างๆออกมาซึ่งรัฐบาลก็ต้องมีการกู้เงินมากขึ้นไม่ว่าจะกู้เงินจากแบงก์ต่างประเทศหรือในประเทศเงินฝากธนาคารหรือส่วนหนึ่งก็เป็นการออกบอนด์ก็น่าจะต้องมีการออกบอนด์มากขึ้นเพราะฉะนั้นพอมีการกู้เงินมากขึ้นเนี่ยกดดันทำให้อัตราผลตอบแทนมันดีดตัวสูงขึ้นด้วย
ครับ ครับ
นะคะก็เป็นสองปัจจัยหลักที่ทำให้ตัวทิศทางบอนด์ยิลด์ระยะยาวดูเหมือนว่าจะยังคงอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่นะคะ
อืมครับ
แต่ก็จะมีกรอบจำกัดเหมือนกัน
ครับแล้วมีปัจจัย
ก็คิดว่าไม่น่าจะขึ้นเยอะ
อ่าฮะมีปัจจัยอะไรที่เราต้องเฝ้าระวังบ้างไหมฮะ
ในช่วงนี้นะคะช่วงช่วงใกล้ๆนี้อาจจะต้องดูว่า ตัวโควิดอันนี้มันออกมันจะออกมาช้าหรือมาเร็วเพราะถ้าเกิดว่าเริ่มมีข่าวสะดุดออกมาในเรื่องของติดขัดการติด การผลของโควิดนะคะ
ครับ
ทำให้ sentiment มันเปลี่ยน
อ๋อ
อ่าก็อาจจะก็อาจจะสะดุดได้ในในใน sentiment ตอนนี้ที่เริ่มจะมีความเชื่อมั่นกลับมานะคะกับอีกปัจจัยหนึ่งมองว่า
อืม
แนวโน้มแนวโน้มการค้าต่างประเทศหรือ
ครับ
ความสัมพันธ์ของอเมริกานะคะกับจีนเพราะว่า
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็น <laughs> รัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีโจไบเดนหรือจะเป็นประธานาธิบดีทรัมป์คนเก่านะคะ
ครับ
มองว่าทิศทางหรือความสัมพันธ์ที่เขามีต่อจีนก็คงคงเป็นการกดดันอยู่เหมือนเดิมแต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบนะคะตอนนี้เขาเริ่มเปลี่ยนถ่ายจากประธานาธิบดีคนเก่ามาคนใหม่ละก็อาจไม่ยังมาอาจจะเริ่มมีทิศทางหรือเปลี่ยนมาตรการอะไรออกมากดดันตลาดอยู่หรือเปล่าเพราะคิดว่าเขายังคงทำทิศทางแบบเดิมอยู่นะคะในในเรื่องของกับจีนนะคะ
อืม ครับ อือฮะ อ๋อครับเหมือนกับบางบางส่วนที่เป็นนักลงทุนจากต่างประเทศเขาเขาก็ยังลังเลลังเลอยู่ไหมฮะ
อืม นักลงทุนต่างประเทศตอนนี้เอ่อก็ดูดูจากยิวนะคะ
ครับ
เขาก็ยิวบ้านเราเนี่ย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สิบปีของอเมริกาอยู่ที่
อืม
ศูนย์จุดแปด เพราะฉะนั้นถ้าเขาเชื่อมั่นในแนวโน้มการขยายตัวของกลุ่มประเทศ
ย้ายเลย
emerging country อย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการโยกเงินจัดสรรเงินกลับมาเพื่อลงทุนในผลตอบแทนที่สูงขึ้นก็จะเข้ามาในกลุ่ม
ใช่ใช่
emerging country กันทั่วหน้านะคะอันนั้นก็แนวโน้มเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเริ่มมี
ครับ ครับ
sentiment อะไรอย่างเงี้ยออกมาไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มกดดันตลาด
อืม
บอนเอ่อตัวไอตัวที่มันเอ่อ yield ที่มันเริ่มปรับสูงขึ้นสะท้อน sentiment ที่ดีเนี่ยมันก็อาจจะอาจจะ
อาจจะ
สะดุดอ่าค่ะก็ก็อาจจะปรับตัวกดปรับตัวลงเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ก็ต้องแล้วแต่ข่าวที่ออกมานะคะ
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นนักลงทุนไทยควรมีประเด็นอะไรต้องพิจารณาบ้างฮะ
อืม ก็ก็คงต้องติดตามข่าวเพราะตอนนี้ข่าวมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมาก
ข่าวเร็วเหลือเกินแป๊บเดียว
ใช่ใช่ใช่ค่ะเออวันตื่นขึ้นมาเอามีมีวัคซีนแล้วนะคะพรุ่งนี้อาจจะตื่นขึ้นมาวัคซีนอาจจะไม่
ห้ามนอนนะห้ามนอน
effective อ่าใช่เพราะฉะนั้นข่าวพวกเอ่อตัววัคซีนตอนนี้อาจจะยังติดตามอยู่นะคะว่าเมื่อไหร่มันจะมาถึงเมืองไทยหรือเอ่อการเอ่อผลิตไปทั่วโลกนะคะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็ในเรื่องของ sentiment เอ่อนโยบายการต่างประเทศของอเมริกากับจีนอ่าดิฉันว่าน่าจะเป็นปัจจัยต่อไปที่ที่น่าจะ เอ่อมีออกมาแล้วก็ส่งผลกระทบกับตลาดค่อนข้างมาก
เออครับเกือบลืมถามเรื่องค่าเงินฮะ
นะคะ ค่ะ
ค่าเงินบาทไทยเป็นไงบ้างครับ
ค่าเงินค่ะค่าเงินบาทตอนนี้นะคะถ้าดูแล้วเอ่อ ตั้งแต่ต้นปีมาเลยเนี่ยมันจะแนวโน้มอ่อนค่ามาโดยตลอดนะคะตามเศรษฐกิจไทยที่ชะลอลงจากการท่องเที่ยวและการส่งออกที่ไม่ดีเนี่ยเหมือนจะขึ้นไปอ่อนค่าประมาณ
ครับ
หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าช่วงสูงๆนะคะแล้วก็เริ่มปรับตัวแข็งลงแข็งค่าขึ้นจริงๆไม่ได้แข็งค่าโดยตัวเราเองแต่เป็นการแข็งค่าเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์เพราะดอลลาร์มันเขาอ่อนค่าลงของเขาเองนะคะจากมาตรการการ
อืม ครับ อ๋อ
คิว อี หรืออย่างอื่นของเขาที่ที่ทำให้ค่าเงินเขาอ่อนค่าลงค่าเงินบาทก็เลยมีกลับมาค่อนข้างแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
จนตอนนี้แล้วก็เหลือเอ่อ เอ่อทิศทางการอ่อนค่าอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาแต่ทีนี้เอ่อตั้งแต่ช่วงเลือกตั้งมาเนี่ยค่ะเลือกตั้งมาถึงปัจจุบันเนี่ยอ่ามันมีเป็นการเอ่อ
วันที่สาม
ทิศทางกลับแข็งค่าขึ้นค่อนข้างเร็วนะคะแข็งค่าขึ้นมา
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ จากทั้งต้นปีมาเลยเนี่ยอ่อนค่ามา สามเปอร์เซ็นต์ พอมาเจอช่วงการแข็งค่าในช่วงไม่ถึงหนึ่ง หนึ่งเดือนเนี่ยแข็งค่าขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้สุทธิทั้งปีแล้วเนี่ยเหลือการอ่อนค่าอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งอันนี้ดูว่าก็น่าจะเอ่อเกาะไปตาม ตัวแปรหลักนะคะก็คือดุลบัญชีเดินสะพัดของไทย
ครับ
ที่แนวโน้มก็ยังคงน่าจะยังคงเป็นการเกินดุลต่อเนื่องนะคะเพราะการ
อืม
ส่งออกของไทยก็น่าจะค่อยๆกลับมานะคะ
ครับ
เร็วกว่าในส่วนของการนำเข้าของไทยของภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรเงี้ยอาจจะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วล่ะแต่อาจจะไม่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 แซงมูลค่าการนำเข้าเพราะฉะนั้นทิศทางการเกินดุลของไทยก็ยังคงเป็นอยู่นะคะกดดันก็ยังเป็นปัจจัย
อ๋อ
ปัจจัยหลักที่ทำให้ค่าเงินไทยเนี่ยค่าเงินบาทเรายังคงแนวโน้มในการแข็งค่าขึ้นอยู่นะคะ
ครับ ครับได้ครับอ่ะเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณศิรินาถอมรธรรมนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณวิศักดิ์ครับ
ครับ ครับ
กลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับ
ครับเฉลยคำถามที่ถามนะครับว่าธนาคารออมสินจัดงาน จี เอส บี Commart Extreme พบกับโปรโมชั่นดีๆนะครับกิจกรรมโดนใจด้วยนะครับถามว่างานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรของปีนี้งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจัดแล้วนะครับวันนี้นะครับจนกระทั่งถึงวันอาทิตย์นี้นะครับไปร่วมงานกันได้เลยนะครับสี่วันด้วยกันนะครับ วันนี้เวลาของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหมดลงแล้วนะครับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ